มันมีนี่นะคะคือไม่มีเราไม่มีเทาเนี่ย เลิกพูดได้แล้วนะ อันนี้พรรคประชาชนขอโทษเหยื่อนะจ๊ะพริษฐ์อีกเช่นกันคือตอนนี้พริษฐ์เป็นเหยื่อ
เป็นเหยื่อของ
ไม่ใช่เล่นบทเหยื่อนะเป็นเหยื่อของผู้นำทางจิตวิญญาณของพรรคพริษฐ์เนี่ยพูดถึงกรณีผู้สมัครสสมหาสารคามพรรคประชาชนถูกศาลฎีกาพิพากษาจำคุกคดีข่มขืนเมื่อวานนี้ค่ะ
ผู้นำพรรค อืม
เขาก็ยอมรับว่า มีคำสั่งศาลฎีกาจริง เขาเป็นผู้สมัคร สมาชิกพรรคเขาก็สิ้นสภาพไปแล้ว
อืม
เหตุการณ์นี้เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่พรรคต้องนำไปทบทวนการคัดสรรผู้สมัครให้รัดกุมน้อมรับในประเด็นนี้แล้วก็เป็นตัวแทนขอโทษเหยื่อซึ่งวันนี้พิสูจน์แล้วว่าผู้กระทำผิดทำหน้าที่ลงสมัครสสที่ผ่านมา อันนี้คือพูดไปพูดมาแล้วลิ้นพันกันก็คือขอโทษว่ามันมีจริงไอ้ผู้สมัครสสของมหาสารคามเนี่ยไปข่มขืนเขา
อ่า อ่า
มีจริงก็พวกคุณบอกว่ามีส้มไม่มีเทา พวกคุณก็โฆษณา
อืม
บ้าเลือดเลยว่าเราเก่งกล้าสามารถกระบวนการคัดกรองของเราเนี่ยถี่ยิบตะแกรงเราเนี่ยถี่ล่อนเป็นอย่างดี
อืม ดี ดีนะไม่มีสโลแกนว่ามีส้มไม่มีหื่น
<laughs> ปรากฏว่าเดี๋ยวก็มีไอ้นี่ฟอกเงินจากยาเสพติดแล้วก็เว็บพนันแล้วเว็บพนันคนนี้เนี่ยนะยังไม่รวมไปถึงสแกมเมอร์นะ
อ่า อ่า อืม
แล้วข่มขืนและพรรคคุณเนี่ยนะเรื่องทางเพศเนี่ยบ่อยมาก
อืม
พวกเธอเนี่ยต้องกินต้องออกไปเล่นตีแบดเยอะๆนะเทนนิสก็ได้นะ
อืม จะได้ไม่ฟุ้งซ่าน
ใช่ ก็รู้สึกว่ามันมีเยอะมากอ่ะมันชักจะบ่อยขึ้น
เออ แล้วที่สำคัญ น่าสนใจคืออะไรไหมพี่ปองทนายความของผู้เสียหายคดีนี้ของผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหาย เป็นทนายความที่เคยช่วยงานพรรคก้าวไกลมาก่อนนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบเป็นฝ่ายตรงข้ามทางการคือเคยช่วยงานเนี่ยทนายความท่านเนี้ยนะเขาสู้มา6 ปีนะ
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าเคยบอกพรรคแล้ว ว่าอย่าเอาคนนี้
ก็จะเอา
คือเข้าใจว่าพรรคคงใช้หลักการอันที่ว่า ก็ศาลชั้นต้นหลุดอุทธรณ์หลุดใช่ไหม
ฎีกา
อ่าแต่ก็ ต้องสันนิษฐานมาเป็นผู้บริสุทธิ์ไว้ก่อนอะไรเงี้ยคำถามคือไอ้ชัยยามพวานเนี่ยก็ไม่ได้ขึ้นศาลนะแต่ข่าวมันแรง
อ่า เออ เออ เออ
ใช่ไหม
เออ
สื่อกดดันประชาชนกดดัน
นี่มันก็กลับมาเป็นสสได้อีกใช่ไหมเออ <laughs> มันดีเว้ยเฮ้ยคนไทย
เออ แล้วก็ ใครอีกอ่ะพี่แจ้ใช่ไหมวุฒิพงษ์อ่ะปราจีนบุรี่นั่นก็ไม่มีคดีทำไมคุณไล่เขาออกอ่ะ
ใช่ใช คือเราเข้าใจอะนะว่าในการรวมกลุ่มกันเนี่ยมันมีผู้หญิงผู้ชาย
อ่า
แต่เราไม่เข้าใจว่าทำไมพรรคนี้มันถึงได้มีเรื่องเพศสัมพันธ์กันเยอะมากอะ
อ่า
เพศสัมพันธ์ที่ผิดปกติอะคือมัน spark กันเร็วมากอะ
อืม
คือถ้ามันไม่มีความยั้งคิดน่ะ
อืม
ว่าเรามาทำงานอะไรเราทำเพื่ออะไรคือวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งพรรค หรืออุดมคติอุดมการณ์ ความมุ่งมั่นที่จะไปถึงเนี่ยมันต้องมามากมายอ่ะมากมายจนทั้งมันไม่สามารถที่จะมีเรื่องเพศสัมพันธ์ที่มันเหลวไหลกระจ้องกระแจงได้อ่ะ
อืม อืม
แล้วมันอยู่ในพรรคเดียวกันแล้วมันคือถ้ามันมีครั้งเดียวคนเดียวแล้วก็ว่าไปอย่าง
อืม
สองครั้งก็ว่าไปอย่างนี่มันมีบ่อยครั้งมากเลยอ่ะและยังไม่นับรวมกันกับกลุ่มสาวก
อืม
ที่มีความเชื่อในเรื่องเดียวกันก็มีเรื่องเพศสัมพันธ์ที่ผิดปกติหลายคู่มาก
ไอ้พวกม็อบสามนิ้วอ่ะออกมาแฉกันเองอ่ะใช่ไหม
ถุงยางก็ไม่ใส
อ่าคือจะอันนั้นแบบ
่ นอนกันแบบว่านอนกันเหมือนกระต่ายอ่ะเหมือนกระต่ายเลยเคยเห็นกระต่ายไหมกระต่ายมันเจอกันมันก็ขึ้นไปกระต่ายอ่ะเขาเรียกกระต่ายอ่ะ
เออ อืม
มันเหมือนกระต่ายคือเราไม่ใช่สัตว์ใช่ไหมล่ะ เราไม่ใช่กระต่ายใช่ไหมอ่ะเรามาเพื่อทำงานการเมืองเพื่อทำงานบ้านเมืองเพื่อมาที่ปังเปลี่ยนแปลงใช่ไหมอ่ะ
อืม
แล้วไม่ได้มาเพื่อที่จะมามีเพศสัมพันธ์ถ้าคุณจะมาเพื่อมีเพศสัมพันธ์คุณกำลังเจอแบบโอ้โหกุ้งหอยปูปลามหาสมุทรเลยนะ
อืม
เพราะพลเมืองหญิงมันมากกว่าพลเมืองชาย
ใช่
และผู้หญิงก็จะมองว่าโอ้คนนี้ฮีโร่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  พอมันมองเป็นฮีโร่ปุ๊บจากฮีโร่นี่มันก็จะหลอมละลายกลายเป็นเทียนละลายแท่งอ่ะพอมันเจอฮีโร่โอ้ยไปฮ่องกงกันดีกว่าอะไรเงี้ยเนี่ยว่าเฮ้ยฉันไปเช็คเว้ยแต่ว่า
อืม อ่า
มันจะมี กี่สักกี่คนที่เราจะต้องไปยืนเกาะเคาน์เตอร์มิราเคิล
อืม
อ่ะเพื่อนฉันพอดี พักนี้เราก็จะแบบว่าวันตรุษจีนใช่ไหมแล้วจะมีวันไหว้ ชิวอิชิวหยีชิวซาเนี่ย4 วันเนี้ย
อืม
มันก็จะมีครอบครัวเราจะมีงานเลี้ยงอะไรเงี้ย เมื่อวานนี้ก็ถามกันว่าเนี่ยการไปฮ่องกงเนี่ย แล้วคือการไปฮ่องกงแล้วจะต้องไปถึงบอสตันด้วยเนี่ย เราจะไปยังไงถ้าเราไป drop ที่ port ฮ่องกง คาเฟ่
อืม
แล้วคาเฟ่ก็มีเลาใช่ไหมมีสิใหญ่ด้วยสวยด้วยเหล้าเยอะมากเลยปองเขาหน้า
อ่าครับเท่ <laughs> หูผึ่งเลย
แล้วแบบมีที่อื่นอีกไหมอ้าวญาติอีกคนที่บอกว่าฟินแลนด์
อืม
ถ้านั่งเครื่องฟินแอร์เนี่ยเขาจะให้เราใช้มิราเคิลแต่เขาไม่ได้ลงฮ่องกง
อืม
แล้วมีที่ไหนมาฮ่องกงบอสตันน่ะ ก็คาเท่
อืม
เราอาจจะไป แขกได้ไหมภาษามีแขกได้ไหมแขกเขามีเล้าช่องอะ การบินไทยก็การบินไทยไม่ไปถึงบอสตันการบินไทยต้องไปลงที่อื่นแล้วก็ไปต่อภายในนะ คาเท่ง่ายที่สุดแล้วถ้าจะไปบอสตันนะคาเท่ง่ายสุดแต่ไม่รู้นะคนอื่นไม่รู้ยังไงนะอันนี้พวกบ้านเราอาจจะแบบว่าเฉมๆอ่ะพวกบ้านเราเฉมๆคือฉันอยากรู้เท่านั้นเองว่าการที่ไปเกาะเคาน์เตอร์มิราเคิลเนี่ยแกนั่งเครื่องอะไรวะ
อืม อืม
ฉันอยากรู้ฉันชอบรู้ว่าฉันใส่ใจ
แต่เขาเป็นไปใช้ชีวิตแบบสามัญชนนะ
สามัญชน
อืม
ฉันไม่ใช่สามัญชนฉันเป็นประชาชน ธรรมดาธรรมดากินเหล้าไปเยอะขึ้นเครื่องก็หลับยาวเลยครับแหมฉันจะเล่าให้พวกเธอฟังพวกเธอไม่รู้ฉันจะเล่าว่าคราวหนึ่งเนี่ยพี่กลับมาจาก อ๋อไปเซาไปฝรั่งเศส พี่เวลาพี่ไปเที่ยวพี่จะเที่ยวยาวเลย
อืม
ไปฝรั่งเศสแล้วขึ้นเหนือไปปารีสแล้วขึ้นเหนือแล้วก็ลงมาปารีสแล้วก็ปารีสลงใต้ใต้แล้วก็ไปนีส ไปคานนีสคานเนี่ยถ้ามันไม่มีช่วงเทศกาลใดๆเนี่ยอย่าไป มันเป็นเหมือนแบบ Deadwood City อ่ะ
อืม
แต่นี่เราไปนีสเพราะว่าเราต้องไปขึ้นเครื่องที่นีสแล้วเราก็เอารถเนี่ยไปไว้ที่นีสใช่ไหมแล้วเราก็ขึ้นเครื่องที่นีสจากนีสมาชาเดอโก นีสมันก็เป็นสนามบินเล็กๆมันก็ไม่มีอะไรเราขึ้นไปอีก2 ชั่วโมงกว่าๆเราถึงชาเดอโกเราก็ นั่งเครื่องยี่ห้ออะไรจะไม่ได้ตอนนั้นแต่ว่าเขาให้เราไปใช้ลาวช์ของ สิงคโปร์โอ้โห เอ๊ะไม่ให้เราไปใช้ลาวของ ANA โอ้โหพี่กอง คือเดินเข้าไปเนี่ยมันเป็นแบบเคาน์เตอร์แบบสแตนเลสเลยนะ แล้วมันเป็นอ่าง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 อะ อ่างแรกเนี่ย sparkling แล้วปักลงไปในน้ำแข็งเกล็ดน่ะจนถึงคอขวดเลยอะเธอและอ่างที่สองอะเป็นไวน์ขาวอะแล้วปักลงไปแบบถึงคอขวดเลยเธอแล้วปัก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 เปิดแล้วปักเนี่ยไม่ใช่ขวดสองขวดนะพี่ก้องคือเป็นสิบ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  แล้วข้างบนและอีกอันนึงเนี่ยเป็นแบบว่าชั้นวางแก้วแล้วข้างล่างเนี่ยเป็นแบบชั้นไวน์แดงแล้วข้างล่างเนี่ยเป็นแบบแก้วแก้วกับแก้วแช่แก้วแช่เธอฉันยืนเอาแขนซ้ายเนี่ย
อืม
นี่
นึกภาพออก
<laughs> ไม่ไปไหนเพื่อนอะอายมากเพื่อนแบบอายเขา อายเขา
<laughs> เออ
ไปไปไปนั่งโต๊ะ <laughs> โต๊ะอายเขา ฉันแบบโอ้โหแบบ สิงคโปร์ปะวะเออแบบโอ้โหมัน ฉันน้ำบัดมากฉันยังนึกถึงวันนั้นไม่เลิกเลยอ่ะ
เออ
สนุกที่สุดปากฉันขึ้นเครื่องบินได้ <laughs> ฉันก็แบบแอะนึกภาพแอะออกมา
อ่าอ่าอ่า
มันจะขึ้นเครื่องบินนั้นแล้วแบบโซนในลาวใช่มันจะมีโซนแบบว่าโซนเด็กเจ้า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 อะไรเงี้ยครอบครัวกับโซน silence คืออย่านะ
อืม
ส่วนชั้นนั้นเนี่ย <laughs> อยู่โซนเด็กเพราะเราเจ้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 า ไอ้เพื่อนบอกแก่นชิบหายจะเล่าให้ฟังแค่นี้แหละไม่เห็นมีคนบอกว่าโอ้ยจะเมาให้ยับเลย